ในยุคปัจจุบันที่เวลาเปรียบเสมือนทรัพยากรอันมีค่าทำไมเวลาถึงมีค่าดั่งเงินทอง โอกาสที่ไม่หวนกลับ เวลาที่ผ่านไปนั้นสูญเสียตลอดกาล โอกาสที่พลาดไปไม่มีวันย้อนกลับมาได้ ทรัพยากรที่จำกัด ทุกคนมีเวลา 24 ชั่วโมงต่อวัน ไม่มีใครมีเวลาเพิ่ม การใช้เวลาอย่างชาญฉลาดจึงสำคัญยิ่ง ผลลัพธ์และความสำเร็จ การบริหารเวลาอย่างมีประสิทธิภาพ ช่วยให้เราทำงานเสร็จตามกำหนด บรรลุเป้าหมายและประสบความสำเร็จ ความสุขและคุณภาพชีวิต การใช้เวลาว่างอย่างคุ้มค่า ทำกิจกรรมที่ชื่นชอบและพักผ่อน เติมพลังช่วยให้มีความสุข สุขภาพจิตดี เวลาคือเงิน จงใช้